กล้องถ่ายติดชู้ ใครคะ
ใครอะไรที่รัก
คุณเห็นไหมอ่ะผู้หญิงสวยๆที่อยู่ในรูปอ่ะ
ก็ใช่สิจ๊ะ นี่ไงผู้หญิงสวยๆที่คุณว่า
ในรูปอ่ะคุณเห็นกี่คนอ่ะ
ก็สองคนไงจ๊ะ <laughs> อ่ะไปไปนอนนอนนอน
พวกแกสองคนอ่ะคิดว่าจะหลอกคนอย่างฉันได้เหรอ คุณ ผู้หญิงที่ชื่อนามีอ่ะมันคือใคร
คุณ คนในรูปมันใช่ผมที่ไหนล่ะ ผมอะ หล่อกว่าเยอะ ผมล้อเล่นนะ คุณลืมไปแล้วเหรอ เนี่ยมันรูปคู่เราไง วันครบรอบอะ
ฉันไม่เข้าใจอ่ะ เออรูปเราสองคนจริงๆด้วยอ่ะ ฉันคงตาฝาดไป
ใช่ไหมล่ะ คุณอะคิดมากไปเปล่า
เพิ่งลงรูป แต่ผัวฉันอยู่บ้านนี่
ทำไมหน้าคุณดูตื่นขนาดนั้น
คุณไม่ได้ไปไหนมาเหรอ
ไปไหนอะไรคุณ วันนี้ผมก็อยู่บ้านทั้งวัน คุณก็อยู่กับผมเนี่ย
เออจริงด้วย
เป็นอะไรอีก คุณคิดว่าผมไปมีชู้อีกแล้วสิ เป็นหนักนะเนี่ย คุณไปหาหมอบ้างนะ ผมว่าคุณหลอนแล้ว
คงงั้นนะคะ ฉันต้องรู้ให้ได้ว่าแกกับสามีฉันอะเป็นอะไรกัน ฉันต้องปลอมตัวเป็นคนขายประกัน โทรมาเร็วดีนี่
ประกันหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
เชิญค่ะ
ทำไมมีแต่รูปสามีฉันกับเธอคนนี้เต็มไปหมด นั่นรูปคุณกับใครอะคะ
อ๋อ สามีฉันเองอะค่ะ
ฮะ สามี
ใช่ค่ะ หล่อใช่ไหมล่ะคะ และนี่ฉันกำลังตั้งท้องด้วยค่ะ ดีใจ ดื่มน้ำก่อนนะคะ
นี่ฉันเป็นอะไรไปคะ
คุณเป็นลมไปนะที่รัก
แล้วทำไมต้องมีหมอด้วยอะคะ
ยินดีด้วยนะคะ คุณตั้งครรภ์ได้2 สัปดาห์แล้ว
ที่รัก ผมดีใจมากเลยอะ แผนการหลอกให้มันเป็นประสาทคิดว่าผมมีชู้ และมีลูกให้เราสำเร็จสักทีเนาะ
ดี เดี๋ยวฉันจะให้ยาประสาทมัน คุณจะได้บงการมันได้